โค้ชปูอธิบายการฝึกแบบ เอ็ม อาร์ ที ให้เข้าใจทีครับ ผมจะปรับใช้การฝึก เอ็ม อาร์ ที นะครับ ก็คือเป็นการฝึกแบบ Metabolic Resistance Training นะครับผม คือมันเป็นการฝึก Weight Training นี่แหละ แต่ว่ามันจะเป็นการฝึกต่อท่ากันอย่างน้อยคือ สาม ท่าติดต่อกันนะครับ ถ้าเกิดเป็นภาษาอีกภาษาหนึ่งนะผม เอ็ม อาร์ ที เนี่ยนะครับ มันมีชื่อว่า Peripheral Heart Action Training คือมันเล่นกับหัวใจ อ่ะยกตัวอย่างนะครับ เช่น ผม squat ใช่ไหมจนหมดแรงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งนะครับ เสร็จแล้วผมไม่พัก ผมจะไปต่อด้วยท่าดึงข้อต่อเลยนะครับ การดึงข้อนะผมจะทำให้เลือดนะครับจากขาที่เราไป squat มาเนี่ยเดินทางไปที่หลังนะครับ เสร็จปุ๊บใช่ไหมครับผมดึงข้อจนหมดแรงแล้วใช่ไหมอาจจะอยู่ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งประมาณนี้ และผมก็ไป bench press ต่ออย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งผมหมดแรงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบสอง ครั้งเช่นกันนะครับผมเนี่ยนะครับหัวใจของเราเนี่ยจะเปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำที่มันจะพาเอาตัวของเลือดเนี่ยจากขามาหลัง แล้วก็จากหลังมาอกนะครับผม ดังนั้นการเต้นของหัวใจมันจะรุนแรงมาก มันคือการฝึกฮิตแต่ว่าเราเล่น weight อยู่ นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าเรากำลังสร้างกล้ามเนื้ออย่างมหาศาล โดยการสร้างกล้ามเนื้อขา แผ่นหลัง อก ใช่ไหมครับ และเราฝึกฮิตไปในเวลาเดียวกันด้วย นี่คือ เอ็ม อาร์ ที ซึ่งระบบการฝึกแม่งแตกแยกย่อยแบบเยอะมากๆ ผมบอกเลยว่าประเทศไทยไม่ค่อยมีใครพูดนะครับผม ผมมีผมพูดพูดอยู่คนเดียวมั้ง ถ้าในในไอเนี่ยในคนที่แบบสร้างคอนเทนต์นะครับ
ไม่เคยได้ยินเลย
ไม่เคยได้ยินเลยใช่ไหมจริงๆ ลองไป search ดู กด Google ตอนนี้เลย กดคำว่า เอ็ม อาร์ ที นะผม Metabolic Resistance Training มีเต็มไปหมด และมีงานวิจัยเพียบนะครับ บอกเลยนะครับผม